อ่ะกราบสวัสดีผมวันนี้อยู่เฮียซ้งพระนครเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในค่าย AMB นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับผมเกมนี้นะเวลาเฮียปั่นทีไรนะผมลูกสาวเฮียก็จะมากอดคอนะบอกขอดูขอดูเกมนี้ได้ไหมคะเพราะว่าลูกสาวเฮียเป็นผู้หญิงนะผมชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้ผมไอ้หนอนเหลืองกับไอ้หนอนแดงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไม่ต้องอะไรมากครับผมขอดูอัตราการจ่ายนิดนึงนะ นะครับผมตัว scatter ต้องมาห้าตัวนะครับถึงจะได้ free spin นะครับผมนี่ตัววายแล้วก็นี่ตัว ตัวนี้คือน่าจะเป็นหอยหนอนนะครับผมนี่หอยทากตัวนี้หนอนตัวเมียนะครับผมไอ้สองตัวนี้มันชอบตัวนี้อยู่ไงครับอันนี้หนอนตัวเมียแล้วก็ด้วงแล้วก็ไอตัวอะไรสักอย่างนะครับผมตามอัตราการจ่ายนี่นะ ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้มาแบบแนวคิดครูอาโนเนะนิดนึงครับผมสำหรับเฮียนะเอาไปที่ห้าสิบนะครับผม ไปครับ เกมนี้อาจจะเข้ายากนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันได้ free spin แล้วมันก็โอเคอยู่นะ ตามหลักสูตรของเฮียนะครับผมปล่อยให้เกมมัน run ไปก่อนนะครับผมโอ้โหรอบนี้ครับผมยัง run ไม่เท่าไหร่ครับผม big win ก็มาสลัดยังไม่รู้เลยว่ามันได้ตัวอะไรครับผมเพราะมันไวเหลือเกินไอ้เยตะเข้ ตามด้วย mega win นะครับผมดอกนี้นะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยบาทนะเดี๋ยวเรามาดูครับผมอ๋อหอยทากครับผมหอยทากเต็มแถวนะ เห็นไหมครับผมเพื่อบอกว่าเวลาเวลามันเข้ามาทีหนึ่งมันก็แตกแบบจัดๆนะเนี่ยครับผม scatter ต้องมาห้าตัวนะครับผม scatter ต้องมาหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวนะ โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหไอ้สลัด อือหือหอยอีกแล้วครับผมเมื่อกี้หอยกันนะ เป็นตัวเดียวเองนะนี่เหมือนกันครับผม scatter ขาดไปตัวเดียวเหมือนกันนะ โอ้โหไอ้เกตะเค ตกใจหมดเลยมึงกูนึกกูได้ scatter แล้วไอ้สลัด นั่นไง แม่งล้อหลอกหน้าดูนะครับผมมันล้อหลอกหน้าดูเลยนะครับผม scatter เนี่ยนะ เนี่ยไงดูสิเฮียมองดูแล้วว่าใกล้แล้วครับผม ใกล้ที่มันจะแตกแล้วครับผม ถ้าไม่แตกหัวเฮียก็น่าจะแตกได้อยู่นะครับ อือหือ ยังไงไอ้สลัดอือหือไอ้เยตะเค ดีๆอืมพอได้อยู่ครับ เมื่อกี้ได้มันมาพันสองนะครับผมเมื่อกี้ได้มันมาพันสองนะมันเริ่มจะลูดคืนไปแล้วไอ้เยตะเค เนี่ยถึงบอกว่ายังไงนะครับผมได้กำไรเล็กๆน้อยๆเราก็น่าจะเลิกนะ แต่เดี๋ยวปั่นให้เด็กมันดูนิดนึงครับผมเกมนี้มันเกมแบบว่าน่าลงน่ารักนิดนึงนะคิคุอโนเน่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ วันนี้มีทุนมาอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับผมวันนี้มีทุนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะเมียอนุญาตแล้วครับผมไม่ต้องขโมยนะครับผมเมียบอกว่าเอาไปปั่นให้ลูกดูว่าไอ้ตัวหนอนมันเต้นน่ารักเลยครับผม ปั่นหาตังค์นะครับผมไปซื้อตัวหนอนสองตัวนี้ให้ลูกครับผมลูกสาวบอกว่าอยากได้ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะวันนี้นะ เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะครับผมเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะไอ้สลัด อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มไล่ไปครับ ขอไล่ไปสัก ดูครับผม ไอ้สัก ทีสองทีนะหมุนเองในรอบนี้ครับผม ขอแบบไม่เทอร์โบนะ normal นะครับผม ไปครับสิบครั้งครับ อือหือไอ้สลัด โอเคกูลงทุนไปร้อยนึงมึงให้กูยี่สิบบาท เกมนี้มันเข้ายากจริงๆนะครับผมเฮียบอกเลยว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเข้ายากนะ scatter ห้าตัวเรียงเต็มแถวเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วเด็กก็รู้กันนะครับ เดี๋ยวหมดตรงนี้เดี๋ยวเฮียซื้อให้ดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะ การเข้าของมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โหเห็นไหมครับผมขาดช่องกลางช่องเดียว มันมาเยอะๆอย่างเงี้ย scatter อย่างเงี้ยครับผมเราต้องรีบซื้อนะครับผมเฮียมองดูแล้วว่าเราต้องรีบซื้อนะครับเป็นหลักสูตรของเฮียนะครับผมถ้า scatter มาเยอะๆเราต้องซื้อไปเลยครับ นะครับตึงดึงดึงดึงมันมาอย่างเงี้ยครับผมห้าแถวเรียงกันนะครับ เมื่อกี้ซื้อไป ห้าพัน บาทถ้วนนะเมื่อกี้ซื้อไป ห้าพัน บาทนะครับผม โอเคครับผมหนอนลื่นเริงเลยครับผมไอ้จิตะเข้ไปครับ ยังไงรอบแรกว้าวไอ้สลัดนะครับผมตัวคูณมันจะ ถ้าเรา ไปหนึ่งครั้งมันก็คูณขึ้นไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหสามรอบว้าวไอ้เจตะเข้คูณสี่แล้วนะ โอเคครับผมสี่ร้อยแปดสิบดอกนี้นะ ยังไง scatter ขออีกหน่อยนึงโอ้โหว่าเลยแล้วไอ้เจตะเข้ โอเคครับผมสามร้อยหกสิบได้มาอีกดอกหนึ่งนะ โอ้โห คุณหลอกดาวหรือเปล่าเอายังไงอือหืออีกร้อยหกสิบไอ้สลัดเหลืออีกสี่ครั้ง โอ้โหดอกนี้มาครับผมอะไรเต็มแถวไม่รู้นะครับผมแต่มันมา big win ดอกนี้ครับผม ดูหน้ามันดิโอ้โหไอ้สัตว์ mega win ก็มาไอ้เยตะเก ตามไปครับยาวๆหมุนให้ไวหมุนให้ไวกว่านี้อีกนิดนึงตัวเลขหมุนขึ้นให้ไวกว่านี้อีกนิดนึงไอ้สลัดเอ้ย super mega win นะเมื่อกี้ลงทุนไปห้าพันนะนี่ได้มา สี่พันห้าร้อย ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับผมกำไรมาห้าร้อยนะเหลือ free spin อีกสี่ครั้งนะ มึงจ่ายให้กูอีกหน่อยว่ากูจะไปซื้อตัวหนอนนี่แหละไอ้เยตะเข้ให้ลูกสาวกูเอ้ยไอ้เยตะเข้หาลูกตายแล้วไอ้สลัดบีบหัวใจเหลือเกินยังไงยังไงยังไงเอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบไอ้สลัดดอกนี้มาก็สวยงามตามท้องเรื่องนะ รอบนี้ได้มาครับผมหกพันสองร้อยยี่สิบบาทนะ ยังขาดทุนอยู่หน่อยหนึ่งนะครับผมยังขาดทุนอยู่หน่อยหนึ่งนะขอแบบว่า ตามหลักสูตรของเฮียนะไล่ไปไปก่อนครับปล่อยไปนิดนึง เทอร์โบไปครับยี่สิบครั้งครับไปครับ เอาดีๆ มาครับผมสวยงามผมดอกนี้ร้อยสี่สิบนะ นะครับ โอเค มาเดี๋ยวขอดูนิดนึง ไปครับ ไล่ไปครับผม มาครับขอ scatter อีกรอบหนึ่งขอเสี่ยงดวงกับมันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้เราก็ได้กำไรมาอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะผมแต่ก็ขาดทุนอยู่โอ้โหมาเยอะแบบนี้ยังไงสลัดโบคูณเท่าไหร่เดี๋ยวไอ้ยะตะเข้โอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะไปครับผมสิบสองครั้งครับ กระโดดทีละสามนะครับผมตัวคูณมาเยอะอย่างนี้ผมกระโดดทีละสามเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ยังไงครับผมโอเคผมคูณสิบได้เห็นไหมครับผมตัวกระโดดเยอะเหลือเกินนะโอ้โหดอกนี้มาเต็มแถวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมดอกนี้นะ เวลามันแตกมันแตกดีอย่างนี้ครับผมเวลามันแตกมันแตกดีอย่างนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับผม สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะ โอเคครับผมคูณสิบสามเลยนะผมการปั่นปีปิดอีกแปดครั้งครับผมคูณสิบหกเลยมั้งกระโดดทีละสามนะ ยังไงมาอีกแล้วครับผมยังไงมาก็ต้องโดนครับผมเพราะคูณเยอะเหลือเกินไอ้เยตะเข้ ไอ้หนอนมันบ้าจริงๆครับผมมันหนอนบ้าล่าสมบัตินี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมอีก สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะ ไปต่อครับผมคูณสิบเก้านะครับผมคูณสิบเก้าแล้วผม คูณยี่สิบสองนะ โอ้โหมึงย้ายกูแค่นี้หรือไงวะไอ้สลัดคูณยี่สิบแปดแล้วนะไอ้เยตะเข้ดีๆเออมาอีกแล้วไอ้สลัด ใครสนใจอยากเล่นนะครับผมเล่นได้นะผมเกมนี้อยู่ในค่าย AMB นะครับผม AMB นะครับผม ยังไงดอกสุดท้ายยังไง ไม่เป็นไรครับผมดอกสุดท้ายไม่เป็นไรครับผม ดอกนี้ครับผมได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารวมเงินกันนิดนึงนะ ได้ค่าตุ๊กตาลูกสาวผมแล้วครับผมได้ค่าตุ๊กตาลูกสาวผมแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมเฮียบอกแล้วเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเฮียนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผมได้แล้วเราต้องเลิกนะครับผมวันนี้ก็กำไรมาอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับผมเข้ามามีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทไอ้ เก้าพัน กว่าบาทครับผมตอนนี้ได้มา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียนิดนึงนะ subscribe ให้เฮียด้วยก็ดีครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปนะผมเฮียจะหาเกมใหม่ๆมา ลงให้ดูครับผมทำคลิปให้ดูนะครับผมปั่นกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับผมยังไงก็กราบสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะ